สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายนค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ พร้อมกับประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามกดถูกใจและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ในช่วงวันที่ สี่ ถึง หก พฤศจิกายน ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ตั้งแต่จังหวัดประจวบลงไปนะคะ มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักค่ะ เริ่มจากชายฝั่งแนวจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชลงไปนะคะ เตรียมรับมือค่ะ ขอให้ระวังนะคะ อาจมีน้ำท่วมฉับพลันได้บางพื้นที่ ส่วนไทยตอนบนค่ะ มีลมหนาวลงมาก็จริงนะคะ แต่ก็ลงมาแบบขึ้นขึ้นลงลง ทำให้อุณหภูมิไม่ลดลงเท่าไหร่ค่ะ แต่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนอากาศก็จะหนาวเย็นหน่อยนะคะ ถ้าอยากสัมผัสอากาศหนาวนะคะ รอค่ะ ช่วงกลางเดือนไปค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย และช่องแคบมาลากา มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออก พัดปกคลุมภาคใต้ อ่าวไทย และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักนะคะ พื้นที่สีเหลือง ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนพื้นที่ฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้นะคะ และสำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ ก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย และตอนนี้นะคะ เรามาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ ฉบับนี้เป็นฉบับที่สองนะคะ ในช่วงวันที่ สี่ ถึง หก พฤศจิกายนค่ะ ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย และช่องแคบมะละกา มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออก พัดปกคลุมภาคใต้ อ่าวไทย และทะเลอันดามัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน มีจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และในวันที่ หก พฤศจิกายน บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้ค่ะ และสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย